เบื้องหลังราคาข้าวตกต่ำ ส่วนมากจะมีเหตุผลที่ฟังเบิ่งแล้วเป็นทางการ เช่น ภาวะตลาดโลก แล้วก็ข้าวล้นตลาด การส่งออกชะลอโต เป็นอีกเหตุผลที่ทางภาครัฐอ้างถึงพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย กลับมาพ้อกันมื้อนี้วันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2568 มื้อนี้ก็พ่อหน่อยก็จะมาตัดใบข้าวไปนำพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศท้องทุ่ง วิถีชาวไร่ชาวนา ผู้ใดที่อยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย หรือต่างประเทศพี่น้อง ชมบรรยากาศตัดต้นข้าวท้องไร่ท้องนาเฮาพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกวิธีการพี่น้อง ตัดข้าวคลุมหญ้า เพื่อให้ข้าวแตกกอขึ้นใหม่พี่น้อง หลายๆ คนเพิ่นก็ว่าข้าวมันงามอยู่แล้ว เป็นหยังคือต้องตัดต้นข้าวพี่น้อง เพราะว่าแปลงนี้ของพ่อหน่อยต้องตัดต้นข้าวพี่น้อง เพราะว่าถ้าบ่ตัดข้าว ต้นข้าวมันจะสูงแฮงพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้ช่วงข้าวออกฮวง เฮ็ดให้ข้าวล้มพี่น้อง ข้าวบ่ทันเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ล้มแล้วพี่น้อง ก็เฮ็ดให้เม็ดข้าวลีบพี่น้อง บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย มื้อนี้พ่อหน่อยก็จะพาพี่น้องมารายงานราคากลางข้าวเปลือกประจำวันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2568 ว่ามีราคาเป็นจั่งใด ราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรัง ข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวแห้งนาปี ว่าราคาเป็นจั่ง มา มื้อนี้พ่อหน่อยก็จะพาพี่น้องมารายงานราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสด มื้อนี้แนวโน้มปรับขึ้นเป็นบางจังหวัด และกะราคาคงที่ จากวันศุกร์ที่แล้วพี่น้องกะราคาคงที่ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวนาปี ปี 67/68 มื้อนี้มีบางจังหวัดปรับลดลง และกะราคาคงที่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศการตัดข้าวนาปีพี่น้อง ข้าวหอมมะลิ 105 แปลงนี้พ่อหน่อยก็จะตัดขึ้น ตัดข้าวไปพี่น้อง เพราะว่าหนึ่ง ปล่อยไว้บ่ได้พี่น้อง ต้องตัดให้แตกกอใหม่ ถ้าปล่อยไว้ช่วงน้ำมาหลายๆ ข้าวกะจะล้ม ต้นข้าวสูงเนาะพี่น้อง มาเข้าเรื่องเลย มื้อนี้จะพาพี่น้องมารายงานราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสด มื้อนี้จะเริ่มต้นที่จังหวัดที่ปรับขึ้น บ่ว่าจะเป็นพระนครศรีอยุธยา มื้อนี้ก็ปรับขึ้น ตันละ 5,900 ถึง 6,300 บาทต่อตัน กำแพงเพชรก็ปรับขึ้น 5,700 ถึง 6,100 บาทต่อตัน นครสวรรค์มื้อนี้ขยับขึ้น 5,900 ถึง 6,300 บาทต่อตัน นนทบุรีมื้อนี้ 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน กะขยับขึ้นพี่น้องมื้อนี้ ส่วนราคาคงที่บ่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครมื้อนี้ 5,400 ถึง 5,800 บาทต่อตัน กาญจนบุรีมื้อนี้ก็ราคาคงที่ 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน ฉะเชิงเทรา 5,200 ถึง 5,600 บาทต่อตัน ชัยนาทมื้อนี้ 5,500 ถึง 5,900 บาทต่อตัน นครนายก 5,500 ถึง 5,900 บาทต่อตัน กะราคานิ่งคงที่พี่น้อง นครปฐมมื้อนี้ 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน กะคงที่ ปทุมธานีมื้อนี้ราคานิ่งอยู่ที่ 5,500 ถึง 5,900 บาทต่อตัน เพชรบุรี 5,700 ถึง 6,100 บาทต่อตัน ลพบุรีมื้อนี้ 5,400 ถึง 5,800 บาทต่อตัน กะนิ่งคงที่ สิงห์บุรี 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน สุพรรณบุรี 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน ราชบุรี 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน ส่วนพิจิตรมื้อนี้ 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน ราคานิ่งคงที่ พิษณุโลกมื้อนี้ 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน เพชรบูรณ์ 5,300 ถึง 5,700 บาทต่อตัน กะนิ่งคงที่ อุตรดิตถ์มื้อนี้ 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน ส่วนนครศรีธรรมราช 5,700 ถึง 6,100 บาทต่อตัน นี่ก็เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 มาต่อกันพี่น้อง ที่ราคากลางข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิข้าวนาปี ปี 67/68 มื้อนี้กะมีอยู่ 3 จังหวัดที่ปรับลดลง บ่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์มื้อนี้กะขยับลดลง 15,600 ถึง 16,000 บาทต่อตัน ยโสธรมื้อนี้ก็ขยับลดลงเหลือ 16,000 ถึง 16,800 บาทต่อตัน ศรีสะเกษกะลดลงพี่น้อง มื้อนี้ปรับลดลง 16,000 ถึง 16,800 บาทต่อตันพี่น้อง สุรินทร์มื้อนี้ราคาคงที่ 16,000 ถึง 16,300 บาทต่อตัน อุบลราชธานี 16,000 ถึง 16,500 บาทต่อตัน กะราคาคงที่ ส่วนอุดรธานีมื้อนี้ 15,000 ถึง 15,700 บาทต่อตัน กะคงที่พี่น้อง ขอนแก่นมื้อนี้ 15,000 ถึง 16,100 บาทต่อตัน ร้อยเอ็ด 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตัน นครราชสีมา 15,800 ถึง 16,300 บาทต่อตัน นี่เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิ ข้าวนาปี ปี 67/68 ข้าวแห้ง ความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ กะแนวโน้มปรับลดลง และกะมีบางจังหวัดราคาคงที่พี่น้อง มาต่อกันที่ราคาข้าวเปลือกเหนียว กข 6 มื้อนี้ ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ขอนแก่นราคาคงที่ 11,000 ถึง 11,400 บาทต่อตัน อุดรธานีกะนิ่งอยู่ 11,000 ถึง 11,600 บาทต่อตันพี่น้อง มื้อนี้พ่อหน่อยก็พาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศท้องทุ่งพี่น้อง ตัดข้าวหอมมะลิ 105 พี่น้อง ข้าวนาปีกะจะเริ่มทยอยตัดกันตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาจนถึงสิงหาคมพี่น้อง กะหลายๆ พื้นที่กะเพิ่นกะตัดใช้วิธีนี้พี่น้อง ทางบ้านพ่อหน่อยกะใช้วิธีนี้คือกันพี่น้อง ตัดใบข้าวแล้วกะให้ข้าวแตกกอขึ้นใหม่พี่น้อง ถ้าเฮาบ่ตัดต้นมันสูงกะ พอช่วงฝนตกเร่งๆ มากะ จะเฮ็ดให้ข้าวล้มพี่น้อง เฮ็ดให้ได้รับผลเสียหายพี่น้อง บ่ช่วงข้าวออกฮวงมากะ ข้าวล้มจมน้ำเน่าเสียหายพี่น้อง เก็บบรรยากาศฝากพี่น้องเอฟซีที่อยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย หรือต่างประเทศ เก็บบรรยากาศการตัดข้าวเจ้านาปี ข้าวหอมมะลิ 105 พี่น้อง โซนจังหวัดสุรินทร์บ้านพ่อหน่อยกะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คน ช่วงนี้ก็ราคาข้าวตกต่ำพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา บ่ว่าพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลัง กะช่วงนี้ราคามันก็เริ่มขยับขึ้น เป็นทิศทางที่ดีเพราะทางภาครัฐงดนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านพี่น้อง ส่งผลให้มันหัวราคาดีดขึ้น อ้าว ท้ายนี้ก็บ่มีหลายพี่น้อง กะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ